สวัสดีทุกท่านครับผมนะอยู่กับผมไอกิวก็ วันนี้เล่นแบบ ที่ถูกลืมตลอดกาล วงเล็บในช่องผมอะนะแล้วก็หลายๆแบบเพราะว่ามันมีคนเล่นน้อยขึ้นโอ้โห2 ล้าน โอเคอยู่กับผมไอกิวในแบบ Arseal โอเค การเสียเวลาก็เข้าเริ่มเล่นกันเลย ไม่เข้ามาเล่นนานมาก แล้วโหลดก่อน โอเคไหม ฝีมือจะไปไกลแล้วล่ะไม่ได้เล่นนาน แป๊บนึง อู้ ก็นั่นแหละครับ ป้ามโอ้ย มันอยู่ไหนวะ โอ้ยมันหัว นี่แหละฝีมือไม่ได้เล่นนาน
ว่ายังต้องมานั่งลำบากใจกับคนแบบนี้ คนขับรถทัวร์คนนี้ที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้อีก เธออยากจะขอวิงวอนนะคะ ถ้าใครเจอคนที่เป็นโรคผิวหนังแบบที่เธอเป็นเนี่ย
ไม่ทำให้เร็วขึ้นใช่ จำไม่ได้อยู่ จำได้อยู่
อย่าไปรังเกียจเขาเลย
มีทำให้เร็วขึ้นบางสิ่งนะ
หนึ่งมันไม่ใช่โรคติดต่อและสอง ไม่มีใครอยากเป็นหรอกค่ะ
โอ้
เลี่ยงได้อะสิ่งที่เธอทำได้คือเธอก็อยู่กับมันรักษามัน
นี่สกาเหรอเนี่ย
และเข้าใจมัน
โอเคสกา
คนอื่นก็ควรจะต้องเข้าใจเขาด้วยเหมือนกัน เธอไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ไม่ได้เป็นโรคติดต่อ เธอไม่ได้เป็นคนน่ารังเกียจ อย่างน้อยถ้าไม่ให้กำลังใจก็ให้ความเข้าใจ ถูกต้อง เรื่องนี้บขสออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าจากการตรวจสอบรถคันก่อเหตุเป็นรถบริษัท
หลังแค่เนี่ย จีสกาฟง
ทัวร์จำกัด เส้นทางกรุงเทพหล่มสัก และเขาทำผิดจริง มีการสั่งลงโทษค่ะ ปรับตามระเบียบบริษัทฐานไม่ควบคุมพนักงานรถร่วมให้ปฏิบัติตามระเบียบของบริษัทอย่างเคร่งครัด
แตกหนึ่ง
ให้ผู้โดยสาร
แตกสอง
จ่ายค่าโดยสารถูกต้องเมื่อลงจากรถก่อนถึงจุดหมายปลายทาง ปรับ
แปะ
2,000 บาท บันทึกว่ากล่าวตักเตือนให้ผู้ประกอบการลงลายมือรับทราบบทลงโทษและห้ามกระทำผิดเช่นนี้อีก บขส.ก็ติดต่อไปยังผู้ร้องเรียนเพื่อแจ้งผลการดำเนินการและบทลงโทษแล้วนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปพบกับนางสาวเจนจิตคนนี้แหละ
แตกหนึ่ง
เพื่อจะไปขอโทษและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ต้องเอาคนขับรถทัวร์คนนั้นมาด้วยนะคะ คุณต้องทำความเข้าใจเนาะว่าบางคนเนี่ยมันมี status condition อะไรที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่จะปากัวกันไปซะหน่อย
บางคนเกิดมาแตกต่างกัน แต่ทุกคนเป็นคนเท่าเที กัน แล้วก็ไม่รังเกียจกันถูกต้องนะ ส่วนคดีที่คนไปพบศพนะคะเป็นผู้หญิงและเป็นข้าราชการสาวสังกัดสำนักปลัดกรุงเทพมหานครเสียชีวิตและถูกทิ้งศพไว้ในรถเก๋งข้างทางนะคะนับจนถึงวันนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วคือนายณรงค์นั่นเองนะคะ
ตาย ตายหัว กูจุก ไม่ค่อยถนัด Do you want win?
และมีการแถลง ปิดคดีก่อนที่จะปิดคดีก็เป็นภาพนี้ค่ะคือทำแผนประกอบคำรับสารภาพเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะว่าสาเหตุที่เขาฆ่าผู้หญิงคนนี้เพราะอะไรเนี่ยนะคะนี่คือผู้ต้องหาค่ะนายสุรัตน์วุฒิยานอายุ
Not sure.
39 ปีถูกตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดที่เอาศพซึ่งอยู่ในรถไปทิ้งข้างทางถนนนี้คือถนนสายเซาเทิร์น
อ้าว AFK
สุราษฎร์ธานีนะคะก่อนที่จะควบคุมตัวไปทำแผนวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีนำเดชและนวลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8พร้อมชุดสืบสวนร่วมกันแถลงปิดคดี
นอเหมือนเดิม
การแถลงปิดคดีจะมีรายละเอียดนะคะคือจากการสอบสวนผู้ตายกับผู้ก่อเหตุคบหากัน2 เดือน รู้จักกันจากการที่นายโอชาผู้ก่อเหตุเป็นคนขี่วินรถจักรยานยนต์ในซอยหอพักของผู้ตาย
ปัง
ผู้ตายก็ขี่วินบ่อยๆทั้งสองคนรู้จักเริ่มคบหากันนายโอชาอ้างว่าตัวแฟนรักกันดีฝ่ายหญิงรับได้ที่ตัวเองจนแต่
ผมฆ่าบี
ขออภัยนะคะและเป็นแค่คนขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตกลงแต่งงานกันค่ะมีการไปดูฤกษ์งานแต่งพาฝ่ายหญิงไป
เฮ้ยจีสฟูกัง
ครอบครัวเจ้า ชาวนครศรีธรรมราชนะคะพาลงใต้ไปเลยแต่ ข้อมูลตรงนี้มันไปขัดแย้งกับที่แม่ของผู้ตายบอกว่านายโอชาหลอกลูกสาวว่าเป็นคนมีเงิน
ปรับ เอ้ย
จะสร้างบ้านให้ออกรถใหม่ให้
เอ้ย เอ้ย
พอเห็นบ้านครั้งแรกรู้เลยว่าโกหกนะคะ ส่วนปมครั้งนี้มาจากวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งสองพากันกลับบ้านค่ะไปบ้านฝ่ายชายที่นครศรีนะคะขับรถออกจากกรุงเทพ9
เอ้ย
โมงเช้า
รำคาญหน้านี้นี่
พอไปถึงช่วงสมุทรสาครผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีทะเลาะกันสามีโทรเข้ามาหาแฟนสาว
โอ้ จีสกาโฟ ผมไม่ไหวละ
อยู่ช่วงที่ทะเลาะกันแฟนสาวขอเลิกก็คือขอตีตัวออกห่างนั่นแหละ ไปขอแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่มีฐานะดีกว่าแล้วก็อยากจะปลดหนี้สหกรณ์ประมาณ 250,000 บาท ทำให้ตัวเองโมโหเกิดการทำร้ายแฟนสาวชักปืนยิงใส่3 นัดจนเสียชีวิตช่วงเวลาที่ยิงคือช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะจากนั้นค่ะตกใจ
ปัง โอ้ ย
คิด
ผมเริ่มหัวร้อนแล้วนะ
ก็เลย ปิดบังบาดแผลเอาแมสปิดใบหน้าทำเหมือนกับว่าแฟนสาวนอนหลับอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่นะคะว่าหลังจากเสียชีวิตให้ทำลักษณะนั่งซบไหล่ไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทิ้งไว้
มัน มา แตกหนึ่ง เข้า เฮ้ย
กลางทางเพื่อรอ
โอ้ยได้ไงวะ
ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเพราะถ้าตั้งใจทำลายศพทิ้งไปแล้วฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวที่ผม แตกหนึ่ง แตกสอง ไหนมันเริ่มเหมือนเดิมมันเริ่มขนาดนั้นแล้วนะ ไอ้นั่นอะ ตอนนั้นอะ ที่ มันแบบดีๆก็ได้รัวๆเฉยเลย แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านอยู่ในทางสาธารณะ
มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวไปฝากขังต่อนะคะที่ศาลสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไปแล้ว
อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นชาวสุรินทร์ไปอยู่กินกับภรรยาที่เพชรบูรณ์แต่สุดท้ายถูกพบกลายเป็นศพถูกมัดมือถูกมัดเท้านะคะแล้วไปพบถูกทิ้งอยู่ในทุ่งนาที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนหน้านี้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายได้2
แตก อยู่บน นั้นนะกูเห็น
คนแล้วนะคะเมื่อวานนี้ผู้ร่วมก่อเหตุอีก2 คนมามอบตัวแล้วค่ะหนึ่งในนั้นก็คือคู่กรณีที่ทะเลาะกับผู้ตายโดยยอม
ยังไม่เห็นเหรอ อยากกันเนียนตาย เออ
รับว่าก่อเหตุจริงแล้วก็บอกด้วยว่าโดนผู้ตายทำร้ายก่อนคดีนี้มีคนร้ายทั้งหมดรวมแล้ว4 คนนะคะ นายสุเทพมาณัฐวุฒิภาคภูมิผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค
โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
6 เมื่อเย็นเมื่อวานนี้เองนะคะ
คลิปนี้อาจจะ7 วิก็พอ
โดยนายจวบยอมรับสารภาพเลยว่า
เป็นเกมได้กลับมาเล่นก็ไม่ได้เล่นนานมาก
เขา เป็นคนก่อเหตุจริงๆเป็นคนฆ่าผู้ตายจริงๆ
ไม่นานมากหรอก
เขาบอกว่าเขาโกรธที่ถูกนายคำนึงเนี่ยทำร้ายก่อนเลยตัดสินใจโทรศัพท์เรียกนายกันและนายโก้มาช่วยเคลียร์ปัญหาแต่นายคำนึงก็ยังกล่าวหาว่าเขาเนี่ยพาพวกมารุมทำร้ายเลยตัดสินใจจับ
มันก็ยังดังอยู่เหมือนเดิมแหละ เปล่า โอ้ก็ยังดังอยู่ 3,000เนี่ย โห favorite
ขึ้นรถยนต์ตั้งใจจะไปเคลียร์กันต่อแต่ระหว่างที่อยู่ในรถอะค่ะนายคำนึงก็ต่อสู้ขัดขืนตลอดเวลาก็เลยเอามือกดคอเอาไว้
โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมนะเอาไปเหมือนเดิมเลย โอเค
เขาบอกไม่ได้ตั้งใจแค่ต้องการจะหยุดการขัดขืนแต่พลาดพลั้งทำให้คอเสียชีวิตนี่คือคำกล่าวอ้างของเขานะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่มีโอกาสได้ฟังคำชี้แจงจากนายคำนึงแล้วเพราะเสียชีวิตไปแล้ว
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผมนะแล้วก็ เจอกันคลิปหน้า มาครับ
หลังจากนั้นพอนายคำนึงเสียชีวิตแล้วเนี่ยในจั่วบอกว่าเขาก็เลยเรียกลูกชายก็คือนายสายชนให้มา
อาร์ตคอ เจอกันครับผมบาย